สวัสดีจ้ามาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel เด้อจ้า เห็นขาโต๊ะคือเก่าจ้ะ อย่าถือสาหาความเด้อพี่น้องเอียงไปทางพุ่นมันก็ เอียงไปทางพุ่นนะเบิ่ง ค่อยจะเอียงไปทางนี้ เห็นนิดหน่อย อยากไปได้ที่แล้วพี่น้องเด้อเฮ็ดคนเดียว เป็นตาเหลือตนยายแก้วเนี่ย เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นจ้ะ เนี่ย มีปลาทอด แล้วก็มีผัก เครื่องเคียงนิดหน่อย แล้วมี ขนมเส้น แล้วก็มีน้ำยา ตีนไก่จ้ะ น้ำยาป่าแล้วก็มีปลาแดกจ้ะ ปลาแดกปลาทัดแกะจ้ะ ไว้บ้องนี่แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ เหยียบไปตรงนี้ก่อน ขนมเส้น แกะปลาแดกก่อนพี่น้อง แกะปลาแดก กินกับขนมเส้น ปลาแดกก็ซื้อเขามาจ้ะบ่ได้สับเองดอก โอ้ย ต้องใช้มีดเถื่อน ยางออก ใช้มีดเถื่อนยางออกพี่น้อง ป้องปลาย หอม หอมตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ออก อันนี้ข้าวอันนั้นข้าวไรเบอรี่ยายแก้ว มองนี่ แล้วก็อันนี้คือข้าวต้ม ต้มมัด มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ เหนียว มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวปุ้นเด้อ ข้าวปุ้นหรือขนมเส้นเฮานี่แหละ ข้าวปุ้นหรือขนมเส้นเรานี่แหละเนี่ย นะ แล้วก็กินผักใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยเอาผัก เดี๋ยวค่อยเอาปลาแดกกินก็ขนมเส้นเบิ่งก่อน โดยไม่ต้องใส่ น้ำยา แก้วจะกินยังไง ปลาแดก แล้วก็ แก้วก็กินขนมเส้น มันก็ผักเครื่องเคียง อยาก แล้ว มันต้องใส่น้ำยาเลยพี่น้อง ฮะเอาก็จะเอาไปแดกใต้มังนี่วะ แล้วหมูเจ้าจะมาเห็น เนี่ย เห็นบ่เห็นปลาแดกบ่ เห็นปลาแดกค่อยบ่ เจ๊แก้วมักกินยังซี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย ก็ต้องคลุกเข้าดอกเนี่ย แล้วก็ผักเครื่องเคียง อยาก
แม่ขอหน่อยนิดนึงขนมจีน เอาแค่นิดเดียว เท่านั้นแหละ
อะไรไหม
ไม่ เอาไปแล้วไงเมื่อกี้
แล้วแซ่บเด้อพี่น้อง แม่ชอบกินอย่างเงี้ยเนี่ย
มันจืด
ปลาแดกนี่อร่อยเนี่ยเอาผักใส่ปากก่อน
อ๋อ
เนี่ย
หยกไม่ชอบกินหยกไม่ชอบกินปลาร้าแบบนั้นหยกกินแต่ปลาร้าที่มันเป็นน้ำน้ำ
รส ครับพี่น้อง มีกระชายมีตะไคร้ใบมะกรูด ไปลองกินแล้วพี่น้องแล้วจะบอก ลาบตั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 บ แล้วก็ กินข้าวปุ้น ติดตามด้วยผักแล้วก็ จบฉากสุดท้ายก็ ปลาร้า รส บางคนเอาคลุกเข้าได้พี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาใส่จานเอาผักใส่แล้วก็เอาปลาแดกคลุกเข้าคลุกเข้าไงสิเลย แต่ยายแก้วว่า กินอย่างนี้มันได้อรรถรสกว่า นะ อืม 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 อร่อยมาก แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมาก ลืมข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย
แม่กินขนมจีนแล้ว
กินขนมจีนแล้ว มันข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่มันต้องละ
อ้วนแน่
เอาไปกินเที่ยง มันเป็นแป้งนะพี่น้อง อืม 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 เลย
วันนี้แม่อ้วนแน่
อืม อันนี้เป็นปลาไอ้นั่นปลาทอด ปลาทอดนะพี่น้องปลานิลทอด ปลานิลทอดตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวแก้วกินก่อน แก้วกินก็ปลาแดกสับก่อนปลาสับก่อน อร่อย กินไม่สุภาพก็ขอโทษขอโพยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยายแก้วกินมุมมามก็ขอโทษขอโพยเด้อพี่น้อง <laughs> อร่อย อร่อย สามจับ น้อง เลือดไก่ อันนี้ตีนมา แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแก้วหันมากินปลาร้าก่อน ผักใส่ปาก ถามว่า น้ำยาชอบไหมชอบจ้ะ แต่มันเป็นน้ำยากะทิ ที่เจ๊แก้วบอกค่อยเน้นน่ะมันเป็นน้ำยากะทิจ้ะ ซื้อเขามา อร่อย อร่อยมาก อร่อย เลิศ อร่อย อันนี้เป็นข้าวต้มมัด นกแก้วไปทำงานเหรอ
ไปแล้ว
เมื่อเช้าเห็นแต่งตัวทำงานป่ะ
อืม
เอายาให้ปลุก เนี่ยพี่น้อง ห่อข้าวต้ม กินตอนนี้พอ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เจ๊แก้วในเด้อจ้ะเป็นกำลังให้ใจให้เจ๊แก้วช่องแก้วตาพากิน Channel จะได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า หากทุกคนทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังเด้อเข้ามาเบิ่งปัจจุบันก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกประการเจริญก้าวหน้าโดยอาชีพการงานเด้อจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย